หน้าไพ่นะก็มีเป็นดินนะพฤษภกันมังกรนะน้ำกรกฎมีพิจิกนะแล้วก็มีเป็นลมเมถุนตุลกุมกับไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ก็ครบ12ราศีเด่นๆมีราศีตุลอย่างเดียวเลยนะจากหน้าไพ่นะเจ็ดดาบนะเขา มีการ เรียกว่าแอบนะทำบางอย่างอยู่สับขาหลอกหรือว่าเคยคิดไม่ซื่อเคยทำอะไรที่ปกปิดแอบซ่อนไว้ไม่ได้เปิดเผยคุณไว้นะ ก็อาจจะคิดอยู่นะว่าใช้ตาชั่งน้ำหนักแล้วจะมาให้ความยุติธรรมกับคุณนะทำสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่ใช่นะ ชั่งตาชั่งน้ำหนักอยู่นะแล้วคิดที่จะกลับมาวนเวียนอยู่ในชีวิตได้นะจะยังมาเกี่ยวข้องกันอยู่นะ แล้วก็อาจจะหมายถึงการหมุนเงิน balance ความสัมพันธ์ก็ได้นะอันนี้เป็นการหมุนเงินได้นะไม่จบนะ infinity นะเป็นเลข8นะก็คือจะทำอะไรที่มันถูกต้องยุติธรรมนะถ้าหาเงินก็หมุนเงิน balance อยู่นะตอนนี้นะแต่ว่าไอ้ที่แอบเนี่ยคืออาจจะแอบไปทำอะไรที่มันไม่ซื่อหรือเปล่านะใน ธุรกิจนะถ้าเกิดทำการงานเขาอาจจะคิดไปทำอะไรที่มันไม่ค่อยเปิดเผยหรือเปล่านะแต่สุดท้ายก็มาใช้ตาชั่งน้ำหนักว่าทำอะไรที่มันถูกต้องดีกว่านะ ในเรื่องของ การหมุนเงินหรือความสัมพันธ์นะก็จะมีการวนเวียนหรือว่ามา balance นะ ก็ยังไม่หลุดกันนะแล้วก็8เหรียญนะเช็ดเหรียญใหญ่เลยนะขัดให้เงาเลยนะ <laughs> ก็อันนี้นะ8เหรียญคือจะ ยังอยู่ในความสัมพันธ์นะแต่ช้ามากนะกว่าจะทำความสะอาดเหรียญทีละเหรียญนะ8เหรียญนี่คือเป็นปีเลยนะก็ เหมือน พวกทำงาน routine นะเช้าชามเย็นชามก็ตอกบัตรไปนะก็คือทุกวันประจำสม่ำเสมอนะคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยหันหลังห่างกันไปแล้วก็ได้นะเขาไปมุ่งหน้าหาอนาคตนะ แต่ว่าเขาอาจจะไปเริ่มอะไรใหม่ๆหรือเปล่านะหนึ่งไม้นะด้วย passion ของเขานะไปตามล่าหาความฝันแล้วก็ไปเน้นเรื่องการงานหรือเปล่านะแต่จริงๆในใจก็ยัง มี ความปรารถนาหรือความต้องการนะตรงนี้ก็คือยังมี passion ในความรู้สึกเกี่ยวกับความรักหรือคุณอยู่นะยังมีความมั่นคงนะสี่ไม้คือเป็นพลังงานคู่ twinflame นะ1111หรือ22นะแล้วก็ใบนี้นะมีความมั่นคงค่ะเตียงแข็งแรงนะปลายทางก็จะได้ สร้างบ้านหรืออยู่บ้านเดียวกันลงหลักปักฐานนะคือเคยหันหลังไปก็จริงนะแต่ว่ามันมีหนึ่งไม้ขึ้นนะแปลว่าเขายังรู้สึกกับคุณอยู่นะ หนึ่งถ้วยนะก็ยัง มีความรู้สึกดีๆอยู่นะอยากจะเริ่มต้นใหม่อยู่นะหนึ่งถ้วยกับหนึ่งเหรียญเลยนะมาทั้งสองใบนะแล้วก็มีสี่ไม้นะแต่ให้ระวังนะอาจจะมีความขัดแย้งหรือมีปากเสียงกันมาก่อนเพราะว่าหนึ่งไม้กับสี่ไม้บวกกันได้ห้าไม้นะ แล้วก็สามไม้หันหลังห่างไปก็ตามนะเขาห่างเพื่อไปทำงานหาเงินแล้วก็ไปหา passion หาอนาคตอะไรของเขานะแต่ว่าเขาก็ยัง คงที่จะมีการกลับมานะเพราะว่ามี3ถ้วยกับ2ถ้วยนะ2ถ้วยนี่คือยังจะกลับมาเป็นคู่รักยังรู้สึกชอบอยู่เลยนะพี่น้องสอนนะอาจจะเป็นคนที่มีประเด็นแล้วตอนนี้ ในการที่เขาหันหลังห่างไปนะอาจจะไม่ค่อยได้ดูแลหรือไม่ใส่ใจอะไรคุณหรือเปล่านะคุณ ก็เป็นอะไรที่ต้องชัดเจนนะก็ Queen of Swords เลยนะเป็นคนให้ความยุติธรรมด้วยนะคุณเป็นอะไรที่เป็นคนตรงๆนะก็คือรักคนยากแต่ว่าก็จริงจังนะไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้นะแล้วก็ สองถ้วยนะก็คือเรียกว่าคนนี้ช้านะ ช้าแต่ว่าออกแนวมั่นคงนะแล้วคุณก็เหมือนกับว่า จริงจังกับเขาอยู่พอสมควรนะแต่เขาอาจจะไปเรื่อยๆนะแปดเหรียญนะเอื่อยๆนะ ก็ สองถ้วยนะยังมีความเป็นคู่รักกันอยู่นะก็ยัง ไม่ได้ถึงกับเลิกนะแต่ว่ามันมีสามถ้วยก็แสดงว่าหลังจากเขาห่างหันหลังคุณไปแล้วนะเขายังคิดเรื่องคุณอยู่นะแฮงแมนยังทบทวนอยู่แล้วก็ยังไม่ได้วาง คุณลงได้นะก็ยังคิดอยู่ถึงแม้ว่าเขาพยายามจะไปทำอย่างอื่น นะก่อนนะก็ตามแต่ว่าวันหนึ่งเขาจะกลับมานะมีการกลับมาพูดคุยมา reunion กันนะสามถ้วยแต่สามถ้วยกับสองถ้วยนะบวกกันมันได้ห้าถ้วยนะก็เรียกว่าน่าจะเคย มีประเด็นกันนะหันหลังเสียใจไปแล้วก็คิดถึงอยู่นะแล้วถ้ามาลบกัน2กับ3นะได้1ถ้วยก็เรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะ ได้มาเริ่มต้นใหม่หรืออาจจะ ได้คนใหม่ไปเลยก็ได้นะ1ถ้วย1ไม้นะคือเขาหันหลังให้คุณแล้วเขาจะกลับมา อาจจะได้มั่นคงก็ได้หรือไพ่ใบนี้นะ1ถ้วยก็อาจจะคุณอาจจะได้คนใหม่ไปเลย ข่าวดีงานใหม่คนใหม่รักใหม่เลยนะที่อาจจะไม่ใช่คนนี้ก็ได้นะเพราะถ้าเขาหันหลังแล้วก็ช้า ลังเลอะไรอย่างนี้อยู่นะห้อยขาไว้นานหลายปีนะสุดท้ายคุณก็ หันหลังอยู่ดีแล้วคุณก็อาจจะได้เจอคนใหม่ๆนะก็มี1ไม้กับ1ถ้วยนะมาทำให้คุณมี passion มีความเรียกว่า มีความเสน่หาให้ชีวิตมันตื่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะทำให้ชีวิตมันสดใสดูนะมันจะออกเหลืองๆแดงๆเลยนะก็คือดูมีชีวิตชีวาขึ้นนะ เพราะว่าเขาดูแบบซึมกระทือมากเลยนะแบบเจ็ดดาบอย่างนี้นะแอบซ่อนทำอะไรก็ไม่ได้บอกนะปกปิด แบบคิดไม่ซื่ออะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าแอบไปซุกหรือแอบไปมีใครหรือสับขาหลอกหรือเปล่านะเพราะเจ็ดดาบคือการ ซ่อนเร้นอยู่แล้วนะไม่บอกหรือแอบก็ได้นะแล้วแปดเหรียญก็ช้าอีกออกมาแนวดำๆ dark ๆนะ สำรับนี้นะ ก็เรียกว่าถ้านานไปนะถึงจะได้กลับมาอาจจะได้กลับมาเป็นลักษณะของเพื่อนแล้วก็ มีโอกาสที่ว่าจะได้เริ่มใหม่ไปเลือกอะไรใหม่เลยนะทั้ง1ถ้วยกับ1ไม้นะแต่ว่าก็มั่นคงอยู่นะเพราะว่ามี4ไม้ปลายทางนั่นเองนะคือถ้าไม่ใช่คนที่เคยหันหลังไปนะก็คือจะได้คนใหม่ไปเลยนะเพราะว่าเป็น1ถ้วยกับ1ไม้นะแล้วมันลงเอยด้วย4ไม้นะอาจจะมีความวุ่นวาย อยู่นิดนึงเพราะว่า4กับ1อย่างที่บอกนะก็คือ5ไม้มีความขัดแย้งหรือวุ่นวายหรือคนเยอะคู่แข่งเยอะนะก็อาจจะมีปากเสียงแต่สุดท้ายก็จะได้เริ่มนะคือ1ถ้วยกับ1ไม้นะรวมๆก็เป็นประมาณนี้